นี่คือผู้ใหญ่แพท ผู้นำนักพัฒนาแห่งห้วยสมง
ถนนหนทางไฟฟ้าทุกอย่างมาพร้อมกับคำว่าอ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดา สิ่งนี้คือความภาคภูมิใจของชาวตำบลแก่งดินสอครับ หมู่บ้านไม้ป่องเองเมื่อก่อนก็เป็นหมู่บ้านติดเขาไม่ได้แตกต่างอะไรจากหมู่บ้านเองที่ติดป่านะครับ ก็จะมีชาวบ้านบางส่วนที่นิยมเข้าไปล่าสัตว์ เข้าไปตัดไม้ทำลายป่า ถ้าเราเปลี่ยนจากการที่เราจะ คอยบังคับไม่ให้เขาไปตัดไม้ทำลายป่า คอยบังคับไม่ให้เขาไปล่าสัตว์ เปลี่ยนมาเป็นสนับสนุนเปิดรูปแบบการท่องเที่ยว ให้เขามองเห็นว่าถ้ามีแหล่งท่องเที่ยวที่ดีนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยอาชีพที่เขาเคยทำอยู่เขาก็จะเปลี่ยนแปลงมาเป็นอาชีพที่ถูกกฎหมาย
เปลี่ยนยังไงครับผู้ใหญ่
เปลี่ยนมาเป็นรูปแบบของให้ชาวบ้านมาทำในรูปแบบของการท่องเที่ยว จากที่เขาเคยแบกปืนเข้าไปล่าสัตว์ให้เขามาแบกเป้เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเดินสำรวจในเส้นทางอุทยานที่อุทยานเปิดให้เป็นเส้นทางในการท่องเที่ยวทำให้ ชาวบ้านเองก็มีรายได้ เขาก็จะได้ไม่ต้องมีอาชีพในเรื่องของการทำผิดกฎหมาย อาชีพนี้ก็คงจะไม่มีต่อไปในเขตพื้นที่หมู่บ้านไม้ป่อง เขาก็จะมีความรู้สึกว่าถ้ามีนักท่องเที่ยวมา เขาก็จะมีรายได้ให้กับตัวเขาเองและครอบครัว
โอ้ สุดยอดไปเลยครับ แล้วถ้ามาที่นี่มีที่เที่ยวเด็ดๆ แนะนำไหมครับ
พื้นที่ของศักยภาพตำบลแก่งดินสอเนี่ยมีศักยภาพในเรื่องของการทำรูปแบบการท่องเที่ยวได้หลากหลาย การท่องเที่ยวเชิงเกษตร การท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ที่ตั้งของตำบลแก่งดินสอเนี่ยมันมีอุทยานแห่งชาติประกอบด้วย 4 อุทยาน เขาใหญ่ ทับลาน ปางสีดา ตาพระยา และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่ รวมมาเป็นมรดกโลกนะครับ เขาใหญ่ดงพญาเย็น ในส่วนนี้ก็มีพื้นที่ที่เป็น น้ำตก มีพื้นที่ที่เป็นเส้นทางธรรมชาติ มีพื้นที่ที่เป็นเส้นทางดูสมุนไพร ต้นสมุนไพรต่างๆ มากมายหลายเส้นทางนะครับ
สุดท้ายแล้วผู้ใหญ่มองอนาคตการท่องเที่ยวที่นี่ไว้ยังไงบ้างครับ
อ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดาเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่น่าเที่ยวแห่งหนึ่งในจังหวัดปราจีนบุรีที่ใครๆก็อยากจะมาครับผม
นี่แหละครับ คือความสุขที่เกิดขึ้นจากสายน้ำ ติดตามเรื่องราวความสุขแบบเต็มอิ่มได้ที่ Facebook และ YouTube ปันสุขสู่สายน้ำเร็วๆนี้ครับ